สวัสดีค่ะ จะพาชมสวนดอกไม้นะคะ ดอกดาวเรืองกำลังสวยเลยค่ะ กำลังออกดอกสวยเลยนะคะ อันนี้บอนสี กำลังสวยเลยค่ะ สวนดอกไม้ ขนุนก็ดกนะคะ ดกมาก บ้านสวนสวน บ้านสวน อันนี้ต้นนี้คือต้นอะโวคาโดเรากำลังปลูก ไม่รู้จะโตไหม สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ